นะ จากเล่นน้ำทะเลแล้วเพื่อนสวัสดีจ้า จะพาไอวาขึ้นเขา
สวัสดีค่ะ
<laughs> จะพาไอวาขึ้นเขาเลยเด้อจากเล่นน้ำทะเลเสร็จ เขานี้นะ ตรงไหนอะที่ทางขึ้นเขาอะ ขึ้นได้ไหม เมื่อกี้เด็กเล่นตรงนี้เต็ม เด็กๆเล่นน้ำ ขึ้นทางไหนแล้วล่ะเมื่อกี้เนี่ย อ๋อเฮีย ดิหะชับปะ ทับปะ
Trappe.
ทับปะ
Det var derfor, det undrer mig, at du snakker om der.
เอลโกไลเฮียฟอส ไป อีวาอย่าวิ่งลงทะเลเด้อ
อาบน้ำอีแม่
อาบน้ำ <laughs> น้ำใส ว้าว นี่น้ำ น้ำใสมาก นี่ แต่มันเป็นทรายหินนิดหน่อย แต่น้ำใสจริงๆ นั่น ดูน้ำโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยแค่มินเทเลโฟนนึกอีก โอ้ยตกใจหมดโอ้ยมีแต่ เรื่องตกใจเมื่อกี้น้ำลดก็
Er du vågen, Eva?
ตกใจอยู่ไปรอบหนึ่งแล้ว อุ้ย เดี๋ยวมีคนพายเรือมาอุ้ย ตกใจหมด
Jeg fik et
อันนั้น บันได ขึ้นอันนี้สะพาน
Eva, hvad var det, far gjorde? For se her. Du stod sådan her.
โอ้ยตกใจ หมด
Hvad var det, far gjorde? Og hvad føltes det som om, far gjorde sådan her, ikke også? Ja.
น้ำใสมากเลยดู แค่ไอ้ออมลิตฟอดี้ไอ้พยัดเข้ามา
Ja, ja.
ที่มาฟละ โอ้ย เฮ้ยว้าย อย่าเลยสัน
Jeg kan.
โอ้
Hiv, hiv, hiv.
น้ำใส
Jeg skal lige trække vejret.
ใสจริงๆลึกด้วยนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดา
Du blev da ikke forskrækket, Eva.
นี่
Det gjorde jeg.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดขั้นอ่ะบันได7-8ขั้นอ่ะ ลึก มีแต่สาหร่าย น้ำก็ใส เขาพายเรือมาเอ้ยเอ้ยเฮ้ย อย่านะคะ อย่านะคะ นี่เรือพายับ
Far. Far, jeg var bange for, at
ไป
Herovre. Det er en unge. Der grå på. Så er det en måge. Det er en havmåge.
Det er havfugl.
Det er havmåge.
Havmåge.
Unge. Ung fugl. Havmåge. Det der, der svømmer der, det er en hættemåge. Den der kan faktisk godt.
ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ยเหนื่อยเลย เหนื่อยปะ โอ้ยสูงมากเลย
Mit knæ, det gør sindssygt ondt, når jeg går på trappe. Det er derfor, jeg går sådan her.
ชันก็ชัน ดูดิ สับเอ๊ะต้นไม้นี่ใหญ่มากเลย โอ้ตัวชัย โอ้ยหอบหอบ โอ้ สวยนะ ใหญ่มาก
Der er tre, Eva.
ตัวชัยโอ้ นู่นน่ะ สูงด้วย นู่น
Og så ligger der en løs gren, vi skal holde øje med. Og hvis den kommer ned.
โอ้
Det er godt.
ใหญ่จริงๆ สามสี่ไอ้สามคนโอบมั้ง
Den er lige der. Den er
น่าจะสามคนโอบ
Mangler barken.
ดูนี่ก็ชันชัน ดูดิ ดู ดูทุกคน โอ้ ชันมากเลย ตกไปก็
Hvad siger du?
อย่าเลย
Den er der,
ดู
den er
ชันมาก
Den kan også bare bevæge sig kraftigt, så kommer den ned.
ไปเดินเล่นป่าเล่นทะเล
Sker der så, hvis
เล่นในเมือง
bare går derhen, hvor grenen er løs?
ไม่น่าเนี่ยเด็กวัยรุ่นเนี่ยลงเล่น
Ned og slår dig i hovedet.
แต่ว่ามันก็ต้องระวังหน่อย ดูลงไปนี่
Slå mig ihjel.
Sandsynligvis med den. Den er så tyk her, Eva. Så den sandsynligvis slå dig ihjel.
Men man må jo håbe, der ikke er nogen, når den falder ned også.
เป็นที่วิ่งเป็นที่เดินเล่นของคนที่นี่ชอบเดินเล่นชอบวิ่งกัน โอ้ลึกจริงเพื่อนๆดู ลึกมากเลย ไม่รู้จะบอกว่ายังไง
Åh, det
ถึงก็ น่าจะเหวชัดๆ
Nå, der er også nogen, der har taget noget af.
อ๋อตั้งแต่ดูไอ้ฟอสซิลแบบวิโก op เนี่ยอ๋อ
Det var det, jeg skulle have sagt det på gangen nu.
ว้าว มันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ ให้ขึ้นตามรากไม้โอ้ เราได้
Du kan gå op der også.
โอ้โห
Så rødderne, det er en trappe.
อืม
Det er svært. Og der skal far
โอ้
sørge for, at han går bag
ชันมาก
i dig, hvis du skulle have gået op der.
เนอะ เนาะ
Så skulle far have gået bag i dig, så hvis du faldt, far kunne nå at gribe dig.
มันทางมันน่ากลัวไม่เอาอะ
Trappen er god.
Nå.
ไม่เหลียวมาดูอีกว่ะ